ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับซุปเปอร์พาราไวท์พัทลุงนะฮะวันนี้ซุปเปอร์พาราไวท์พัทลุง พากลับมาเยี่ยมชม สวนยางอ่อน 2 ไร่ 8 แถวเมื่อวันก่อนนะฮะที่ได้ทำการทาซุปเปอร์พาราไวท์ไป นะฮะ เมื่อวันก่อนนะทำไปวันที่ 8 มีนาคมนะฮะ วันนี้วันที่ 14 มีนาคม วันนี้เป็นเวลาตอน 4 โมงกว่าๆนะฮะ 4 โมงเย็น ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมนะฮะว่า ต้นยางมีลักษณะแบบไหนกันนะตอนนี้ใบ ก็สมบูรณ์ปกติดีนะฮะ เดี๋ยวมาชมกัน ฮะ เนี่ย น้ำยาง เมื่อวันก่อนได้ทาซุปเปอร์พาราไวท์ไป 4 แถวนะ ดูลักษณะก่อนนะฮะ เนี่ย อ้วนดีนะฮะตรงนี้คือที่ได้ทาซุปเปอร์พาราไวท์ไปนะฮะ เนี่ย อ้วนกว่าตรงอื่นนะฮะเนี่ย วันนั้นทาไปวันที่ 8 มีนาคมนะฮะ ก็ได้กรีดไป 4 วัน วันที่ 9 10 แล้วก็ 11 หยุด 1 วัน แล้วก็มากรีดกันอีกครั้งหนึ่งก็ 12 13 นะ เนี่ย น้ำหนักดีนะ เมื่อวันก่อนได้ทาไปตรงนี้นะเนี่ย ดูการเสริมเปลือกฮะ เห็นได้ชัดนะฮะว่ามันเริ่มป่องออกนะตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวจะเอาขี้ยางตรงนี้ให้ดูนะฮะ มาคนเดียวนะต้องประทานโทษด้วย นี่คือขี้ยางนะฮะที่ใช้ซุปเปอร์พาราไวท์นะ แข็งมากนะฮะเนี่ย แข็งนะ นี่ กดไม่ลงเลยนะฮะ น้ำเลี้ยงก็น้อยนะเนี่ย 4 เช้า 1 2 3 4 ข้างล่างนะฮะ ครับผม มันก็ทุกต้นเลยนะเนี่ย สีมีดนะฮะ เนี่ย ดูการเสริมเปลือกก่อนนะฮะ ทาไปตรงช่วงนี้นะฮะ ครับผม นี่ฮะ นี่เบอร์กรีดใหม่เลยนะฮะ เปิดมีดมาก็ได้สีมีดนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมแถวอื่นนะฮะ ต้นยางปกติดีนะฮะ ไม่มีตายสักต้น ใครบอกว่าเป็นยาเร่งฮะไม่มีฮะปุ๋ย 100% ดูนะฮะ นี่คือแถวที่2ฮะ เดี๋ยวดูกัน นี่เลย สีมีดนะฮะกับ ต้นยางอ่อนที่เบิกกรีดใหม่ฮะเนี่ย ให้ดูรอบต้นเลยฮะ โอเคนะไปดูแถวที่2เนี่ย นี่แถวที่2ฮะ เห็นไหมฮะ ก็ยังเยอะอยู่นะฮะ กับยางสีเช้านะ เดี๋ยวไปดูแถวที่3กันนะ ได้ทาไว้4แถวจาก8แถว ยางออกดีนะฮะ แล้วก็ดูแถวที่4นะ นี่แถวที่4นะฮะที่ได้ใช้ซุปเปอร์พาราไวท์นะฮะ สมบูรณ์ปกติดีนะ แล้วก็ไปดูแถวที่ไม่ใช้ซุปเปอร์พาราไวท์กันนะฮะ เนี่ย นี่แถวนี้ไม่ได้ใช้นะเนี่ยดูการออกฮะ ออกน้อยนะฮะ ตัด มากรีดเท่ากันเลยนะฮะ แต่ดูฮะ เอียงก้อนเล็กมาก เห็นไหม เห็นได้ชัดเลย เล็กมาก แล้วก็แถวที่5แถวที่6แล้วนะฮะตอนนี้ นิดเดียวเองฮะ แล้วก็แถวที่7นะเห็นไหมฮะ นิดเดียวจริงๆฮะ นี่ฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ นี่แถวนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ นี่ดูเลยชัดเจนเลยฮะ ซุปเปอร์พาราไวท์ทำงานได้ดีมากเลยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเอาไปเทียบกับแถวแรกกันดูนะฮะ ต้นยางปกติทุกต้นเลยฮะ ดูใบฮะ เขียวดีเลยนะ คนที่กำลังมองอยู่หรือว่ากำลังดูอยู่ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะฮะ ซุปเปอร์พาราไวท์นะฮะ ไม่ใช่ยาเร่งนะฮะ ปุ๋ยแน่นอน 100% นะฮะ นี่ให้ชมนะ เนี่ย นี่ไม่ได้โกหกกันนะใช้ซุปเปอร์พาราไวท์มาก่อนนะต้นนี้ เนี่ย นี่คือไม่ได้ใช้นะก้อนนี้ มาดูก้อนนี้นะก้อนนี้คือใช้ซุปเปอร์พาราไวท์ ฟึบ นี่ ดูนะความแตกต่าง สวนนี้สวนเดียวนะเนี่ย เห็นได้ชัดกรีดสีมีดเหมือนกันฮะ เนี่ย ได้ใช้ฝั่งนี้หน่อยตัวใหญ่ฮะ ไม่ได้ใช้ตัวเล็กนะกินน้อย แต่ตัวเนี้ยกินเยอะเพราะได้ปุ๋ย เห็นไหมฮะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้เองนะฮะ นะเห็นไหมมีป้ายอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ชัดเจน 100% ครับผม เดี๋ยวให้ดูหน้าซุปเปอร์พาราไวท์กันนะ คนนี้นะฮะซุปเปอร์พาราไวท์พัทลุงครับผม สนใจยังไงก็ ติดต่อก็ไม่ได้นะผมวันนี้ซุปเปอร์พาราไวท์พัทลุง ให้ชม กันแล้วนะฮะ เห็นไหม ใน ความแตกต่าง 100% นะได้ใช้กับไม่ได้ใช้ เห็นได้ชัดนะฮะ ตรงนี้คือการทาไปช่วงนี้4 แถว กับ4 แถวไม่ได้ใช้ ตัดสินใจกันเองนะคนที่ชมอยู่วันนี้ซุปเปอร์พาราไวท์พัทลุง ขอขอบคุณมากครับผม